สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ กับชาวราศีตุลแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะ มาช้าตลอดเลยนะคะ แต่ก็มานะคะ แต่ก็มานะ ก็อยากจะขออวยพรให้เพื่อนๆชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ คิดอะไรขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากคราวที่แล้วเนี่ยดูได้แค่ครึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งนะ ชาวราศีถึงราศี อะไรนะ ก่อนตุลกันถึงราศีกันนะคะ ก็จะมาเริ่มเลยตั้งแต่ราศีตุลละกัน เริ่มราศีตุลราศีแรกนะคะ มาดูกันว่าความรักของชาวราศีตุลในเดือนมกราคมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เป็นการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับความรักสั้นๆนะคะ ก็มา <laughs> เพื่อว่าคิดถึงนะ คิดถึงเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คลิปยาวนัก แต่ก็พยายามจะดูให้ละเอียดนะคะ ก็มาดูชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมกราคมนะคะ มกราคม 2566 ความรักเป็นอย่างไรนะคะ ขอเปิด 10 ใบให้กับชาวราศีตุลนะ ดูช่วงวันเวลาเกิดได้ที่ใต้คลิปนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีนะ ขอดูนะคะ 10 ใบนะ ให้ชาวราศีตุลหน่อยนะคะ เดือนมกราคมนี้ความรักของชาวราศีตุลเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องใดเด่นนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยแสดงให้เห็นชัดเจน นะ ชาวราศีตุลใจคุณตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไร มาดูกันเลยนะคะ มาดูซินะคะ ใบแรกนะคะ ตัวตนของคุณได้ไพ่6เหรียญนะคะ 6 เหรียญนะ นั่นก็หมายความว่าในช่วงของเดือนมกราคมนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยมีความคิดนะคะ อิทธิพลความคิดของคุณน่ะจะหนักไปทางเรื่องของธุรกิจนะคะ มีความคิดในเรื่องของการเงินหรือว่าตอนนี้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความ อยากที่จะ take care ดูแลคนรักนะคะ คนรักอาจจะต้องการความช่วยเหลือนะ ชาวราศีตุลขึ้นไพ่6เหรียญเนี่ยมันหมายความว่าตัวคุณน่ะบางคนก็ใจอยากจะช่วยคนรักนะคะ หรือมีอะไรอยากจะให้คนรักก็ได้นะคะ เนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้าเราเห็นคนที่เขาเดือดร้อนอ่ะ หรือถ้าเกิดคนรักของเราอยู่ในภาวะลำบากเนี่ยมันเหมือนเรากำลังอยากที่จะช่วยเขานะคะ อะไรประมาณแบบนี้นะ คือในเรื่องของการเงินนะคะ โอ้ Ten of Cups นะคะ ไพ่5ถ้วย ไพ่1ดาบ ไพ่ High Priest นะคะ ชาวราศีตุลของคนที่ เข้ามาดูนะ อิทธิพลนะ พลังงานส่วนใหญ่จะออกมาในลักษณะที่ว่า เหมือนกับความรักของคุณตอนนี้นะคะ อาจจะ มีคนที่เขาเนี่ย มีครอบครัวนะหรือคุณอาจจะมีความสัมพันธ์นะคะกับคนที่เขาเนี่ยอาจจะมีพันธะหรือเปล่านะคือไม่ใช่ว่า เห็น10ถ้วยแล้วจะบอกว่าเฮ้ยมันแบบชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะสมหวังหรือเราจะมีความสุขเหรอนะคะเนื่องจากว่าไพ่แวดล้อมเนี่ยมันมีไพ่สนับสนุนก็คือ1 High Priestess นะคะ Five of Cups มันขึ้นมาเนี่ยมันมองได้ว่าคุณเองเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวนะคะคนคนนั้นอาจจะไม่ได้มีครอบครัวก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะมีพันธะอะไรบางอย่างซึ่งเขาไม่สามารถที่จะทุ่มเทเวลาหรือว่ามาคบคุณได้เหมือนกับ 100% นะคะเนื่องจากว่ามันมีไพ่ Five of Cups High Priest นะคะมันเหมือนความรักของคุณเนี่ยเขาก็รักคุณเขาชอบคุณก็จริงแต่ว่ามันเหมือนเขาอาจจะให้คุณไม่ได้ทั้งใจหรือว่าทั้งเวลาของเขาทั้ง 100% ของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณเองนะคะอาจจะมีความรู้สึกค่อนข้างที่จะเซ็งๆนะชาวราศีตุลนะคะค่อนข้างที่จะเซ็งๆเบื่อๆนะคะไพ่6เหรียญที่ขึ้นมาตรงตัวตนของคุณเนี่ยหนึ่งมองได้ว่าคุณเองอาจจะเป็นคนที่ support นะคะคนรักของคุณหรือช่วยเหลือคนรักของคุณหรือตัวคุณเองอาจจะถูก support จากคนรักนะคะเนื่องจากเขาอาจจะไม่มีเวลาเนื่องจากเขาอาจจะต้องไปอยู่กับครอบครัวเนื่องจากเขาอาจจะต้องไปอยู่กับคนที่อยู่ในพันธะของเขานะคะเพราะไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างชัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองได้ว่าคนชาวราศีตุลนะคะ เดือนมกราคมนี้ก็ยังเบื่อเบื่อเซ็งๆนะเหนื่อยนะคะเหนื่อยแล้วก็ อาจจะต้องเหงาเหงาอ่ะมันเหมือนกับคุณรู้สึกว่า ถูกทอดทิ้งอ่ะนะคะเหมือนกับว่าเอ๊ะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เราเนี่ยเขาจะไปต่อกับเราหรือเปล่านะหรือว่าเหมือนเราต้องสู้อยู่คนเดียวอ่ะดูไพ่มันขึ้นมานะคะไพ่ strength นะต้องอดทนนะคะคือมองจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยตัวคุณเองค่อนข้างบางครั้งเนี่ยอาจจะมี เขาเรียกว่าการทะเลาะกับคนรักเหมือนกันนะ นะคะส่วนใครนะที่กำลังทะเลาะกับคนรักนะหรือที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหากันนะคะเคลียร์กันไม่ได้นะเนื่องจาก Strength กับไพ่หนึ่งดาบเนี่ยน่าจะอาจจะมีปากเสียงกันหรือว่างอนกันในเรื่องของอะไรบางอย่างหรือเรื่องของเวลาเรื่องของการไม่มาหรือเรื่องของความรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวอะไรประมาณนี้นะคะก็มีแนวโน้มที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะอันนี้คือข่าวดีนะคะข่าวดีก็คือใครที่ผ่านมาเนี่ยนะมีปัญหากันนะเหมือนถูกทอดทิ้งเศร้าเหงาโดดเดี่ยวนะคะมีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาคืนดีนะแต่ว่าการกลับมาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่กับคุณไปตลอดนะคะหรือมีเวลาอยู่กับคุณตลอดเวลานะเพราะว่าคนคนนี้อย่างที่บอกนะคะเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างตำแหน่งคู่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีพื้นที่ส่วนตัวสูงเหมือนกันเป็นคนเอาแต่ใจนะคะบางคนอาจจะเดทหรือมีความรักกับคนต่างชาตินะคะค่อนข้างที่จะ คือแล้วแต่อารมณ์ของเขาอะคือเขาจะมีพื้นที่ส่วนตัวนะ จะเดินทางลักษณะเดินทางไปไปมามาหากันนะคะเป็นคนตรงด้วยนะมีลักษณะเป็น King of Swords นะคะแล้วก็ต้องเดินทางไปอาจจะเป็นเจ้าของโรงงานเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ มีความเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะมีฐานะนะแล้วก็เป็นระดับหัวหน้าเลยนะคะบางคนก็เดทกับคนที่ เป็นทหารเป็นตำรวจนะสายวิศวะนะคะก็ได้หรือเป็นสายหมอก็ได้นะคือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะเป็นครูบาอาจารย์ก็ยังได้เลย นะ เนี่ยอันเนี้ยแม่ ดูแล้วเนี่ยเหมือนถ้าคุณไม่ได้ support เขาเขาก็ support คุณได้นะคะเหมือนกับกำลังจะมีการกลับมาคืนดีกันนะคะจากที่มีปัญหากันทิ้งกันไปช่วงปีใหม่หรือว่าห่างการติดต่อนะคะจะมีการติดต่อกันกลับมาแล้วก็จะมีการชดเชยกันนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคุณไม่ต้องกังวลนะคะตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างกังวลแล้วก็คิดถึงคุณเช่นกันนะเขาก็มองว่าคุณเองอ่ะจะทิ้งเขาไปหรือเปล่านะคะส่วนตัวคุณเนี่ยคุณก็ภายนอกคุณก็แสดงค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจสูงอ่ะแต่จริงๆตัวคุณเองก็มีความมั่นใจสูงเหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่แสดงนะผมมองว่าจริงๆในใจคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีพื้นที่ส่วนตัวส่วนแฟนคุณก็ค่อนข้างมีพื้นที่ส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยบ่อยๆอ่ะมักจะมีอะไรที่ ไม่จะเรียกว่าอะไรมีความขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดนะคะอะไรต่างๆนะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ยังตัดกันไม่ขาดนะถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะถึงแม้ว่าโอเคช่วงที่ผ่านมาปีใหม่ต่างคนอาจจะต่างอยู่นะคะหรือไม่ได้ติดต่อกันนะแต่ว่าในภายในเดือนมกราคม 2566 เนี่ยหงมองว่าอาจจะมีการ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะเพราะว่าไพ่ที่ประกบหน้าคุณอยู่เนี่ยเป็นไพ่ของการที่กลับมาคืนดีกันนะคะเพราะฉะนั้นนะสำหรับชาวราศีตุลในช่วงของมกราคมนะคะ คุณก็ดีใจได้นะว่าคนรักของคุณหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเขาจะติดต่อคุณกลับมานะคะถ้าคุณรอคอยเขาอยู่หรือว่ามีการห่างกันไปหรือทะเลาะกันไปแล้วก็มีการตัดกันดีลีทกันเนี่ยนะหงมองว่าสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยราศีตุลอาจจะต้องเบาๆลงหน่อยนะคะคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงแกร่งเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจสูงนะคือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเรายังรักเขาเรายังชอบเขาอยู่เนี่ยเราต้องแสดงความอ่อนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่าอ่อน ไม่ใช่อ่อนแอนะคืออ่อนนุ่มอ่ะนะคะซอฟๆลงหน่อยนะคะยอมเขาหน่อยนะเพราะว่าเนี่ยดูไพ่คุณนะยังไงฉันก็ไปได้ฉันแบกรับของฉันไปได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแถมยังมีหนึ่งดาบด้วยนะคะเป็นคนที่แบบว่า ตัดก็ตัดสิอะไรประมาณแบบนั้นนะแต่ในใจตัวเองก็ใช่ว่าจะเข้มแข็งนะ นะคะเนี่ยดูสิ ข้างนอกเนี่ยดูเข้มแข็งมากเลยแต่ข้างในเนี่ยดูสิ จิตใจแบบว่าเซ็งอะไรแบบเนี้ยนะคะแถมยังมี5เหรียญด้วยนะคะบางคนก็อาจจะไปซื้อของคลายเครียดนะคะซื้อพวกคอมซื้อพวกอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับเทคโนโลยีมือถืออะไรก็ได้เนี่ยนะเนี่ยนะคะอาจจะเสียเงินกับเรื่องพวก เทคโนโลยีนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะความรักจะดีค่ะนะจะได้กลับมาคืนดีกันนะจะได้คุย ได้เจอกันนะคะได้กลับมามีความอบอุ่นกันเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นก็สำหรับช่วงมกราคมนี้นะก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่จะหันหน้าเข้าหากันนะพูดคำว่าขอโทษก็ได้นะคะมันไม่ได้อะไรมากมายนะเพราะฉะนั้นนะหงมองว่า จะมีความสุขมากขึ้นนะคะหลังจากที่ผ่านความยากหรือว่าอุปสรรคในเรื่องของความรักมานะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะมีความสุขมากๆนะคะในเดือนมกราคมนี้นะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ